ลูกออกมานี่ใส่เขียวลืม
เขาไม่แต่ตื่นเต้นหลาย ข้อยสิมีลูก
แฝดสามบ่จักอายลูกเจ้านะ
แฝดสาม แฝดสี่ โอ้ย ถ้าแม่นข้อยได้ลูกแฝดจะแม่นข้อยสิดีใจ เฮ้ย ถ้าได้ลูกแฝดโลด ถ้าได้ลูกแฝดนี่ข้อยสิให้เจ้าไปเฮ็ดหมันโลด
ข้อ อันข้อหัก
ข้อยสิให้เจ้าไปเฮ็ดหมันโลด ถ้าเจ้าได้ลูกแฝดให้ข้อยนั่น อีแม่คือสิดีใจเนาะ ตายแล้วเฮ้ย แล้วสิบ่ยกมรดกให้เจ้าเบิดบ่ สวัสดีอีกรอบพี่น้อง ป้องปายเบิดสุผู้สุคนพี่น้อง แม่นางมาฮอดแล้ว
แต่ละคนน่ะ
แม่นางตุ้ยตุ้ยกับหญิงอาจพี่น้อง แต่ละคนคือรู้สึกว่าแบบ
มีแต่พวก 50
คือรู้สึกว่าแบบบ่สดบ่ซื่น
จนได้ถือแพ
บ่สดบ่ซื่น จนได้ถือแพเช็ดขี้มูก เป็นจั่งใดจักเข็มอีน้อย สองเข็ม มาซุ่มแซวแมวเป่าอยู่นี่ล่ะพี่น้อง อยู่เถียงนาน้อยสวรรค์ วันนี้เพิ่นกะมีเมนูย่างปีกเป็ด ย่างตีนไก่ครับพี่น้อง
เมนูสิ้นปีเดี๋ยวนี้บ่ได้ใส่หัวสิงไคสิง
เมนูสิ้นปี อีน้อย
แม่มีคนอกหัก
โตสิได้ไปนั่นอยู่ว่าละมื้อแลง
ว่าแต่เราคืออันนั้น
ฮะ โตบ่ไปน้อยหนึ่งก็บ่ไป อยู่ในเฮือนเฮานั่นน้อยหนึ่งโตก็บ่ไป ในเฮือน
เฮือนมันก็มี
ในเฮือนมันก็หือ อยู่ไสมันก็หือ อุ้ย ตกใจ รอไฟติดก่อนพี่น้อง ไฟยังบ่ติด
เสียงมือ
ก่อน
มือก็เฮ็ดได้
กินน้ำอ้อยนะ แม่เรากำลังขูดอ้อย
โอ้ย อย่าว่าเอามาเล่าดอกว่าฉันกินปีนั้นจนฉันเล่าบ่ได้
นั่นเด้
แต่มันเศร้าอะ
กินถา กินถา
ปาดโถ ไอโฟน 17 หรอ
อย่าสิเว้าอายเขา เว้า
ว่าผักอะไรใส่เห็ดอันนี้เนาะ อย่าคือซื้อใหม่นี่
แม่นบ่
บ่เอื้อดัง ตั้งแต่บักโดนๆ ดังพื้นแท่น่ะถ่านเต็มกระสอบ
เพิ่นผัดเอาฟืนใส่ เพิ่นเอาฟืนใส่แล้วนั่นน่ะ มีแต่ฟืนเอาใส่น่ะ กว่าสิได้กิน
มืออกหัก
ส่วน
คือเสาแท้
มันสิอกหักตายหยัง มันหายใจแล้วก็บ่อยากกั้นเดี๋ยวนี้นะ
สักยามื้อเช้านี่เจ็บอีหลีจนย่างบ่ได้
เขาเสียบหม่องใด เขาแตบหม่องก้นน่ะบ่ หันเฮาก็เจ็บคือกัน เฮาแตบมื้อนั้นน่ะ
หรือว่าเราเป่งยาไว้ บ่เจ็บบ่
บ่
โตสักนำไผ
น้ำหมอเย็น
ยาเจ็บมันก็เจ็บ
หมอรุ่นแตบมื้อไหนเฮา เฮาก็ยังเจ็บ เฮาปวดมาฮอดพี้
บางทีก็เป็นน้ำยา
มันเป็นน้ำยาแต่ยามันแห้ง เขาเป็นเขา
นะเจ็บ
ยาดีกระเพาะแห้งนัก
<coughs> ส่วนเจ๊ใหญ่เพิ่นเอาซอเงินซอคำขึ้นไปเก็บพี่น้องอยู่เทิง เพิ่นเฮ็ดหลายซออยู่แม่ยกนั่น
ผัดฮ้อนนี่มันขึ้นผัดหนาว
ปี๊ดแม่ยก
น้ำมุงน้ำหมอก
ซอเงินซอคำตั้งสี่ห้าซอพี่น้อง
งานนี่คันพระเอกบ่แล้ว คันบ่มีคนหล่อนางลุกอยู่แล้ว
นางลุบอีก
เอาเราก็
นางสิให้แต่คนหล่อๆ นางว่า
เฮ้ย ลงมือบุญบ้านได้แบบมีแต่ผู้เฒ่าๆ กูละลุก
มื้อบุญบ้านนั่นลุบ
เขาก็บ่ลุกเต้น แบบจะไป
ไปจับไปเบิ่งในแม่เสี่ยว น้ำใสใส ใสแฮงอีหลี เออ สะออน
เบิ่งอันหมอลำเรื่องมามีวงนี่แหละ กูบ่อยากเบิ่ง
<laughs> แล้วก็มาคิดเสียดายตอนหน้าฝนน้ำมันสิ
ได้ลูกแพนน่ะมันก็ม่วน
น้ำมันสิขุ่นเนาะ จักสิเฮ็ดจั่งใด เพราะว่าตอนนี้น้ำมันใสแฮง
ได้บ่ ไฮ่นานี่สูงไฮ่เทิง
จักนำลาวแหละ ต้องได้ เราก็สิ
บ่หาเพิ่นก็เฮ็ดน้องไป
ปิ้นปิ้นไม้เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวตูบนะ
น้ำแดงก็สร้างตอน
ตูบก็สนุกกิน
ขายมื้อนี้เพิ่นมาขายซอยสาวหวาน ปกติสาวหวานเพิ่นไปขายแต่วันอาทิตย์
มา มา มา
การปิ้งเขาเลยอยากเจ๊งนะคุณเจ้าเอ้ย
มันเป็นอะไร คือจังว่าขายดิบขายดี
อีกแล้วบ่
ข้อยสิเปิดอยู่ให้มันปีใหม่ก่อน ให้ปีหน้าจะ
บ่ ไปขายตลาดคือว่าได้ขายดิบขายดีแท้
เออ ก็ได้ดีอยู่ แต่ว่า 2 อาทิตย์นี่น่ะก็บ่ค่อยดีปานใด เข้าไปงานดองงานบุญ
เออ แม่น ช่วงนี้มันก็งานเนาะ
ซุมข่อยสิมา
งานหลาย เฮ้ย ไผก็บ่ค่อยย่างตลาด เองเอามือกอบกินน่ะแซ่บอยู่ได เอาจอกมาไปตักตุ้ย
เอาจอกไปตักกินโลดแม่เสี่ยว
กินได้เบิดอันน่ะ อีแม่เอา
น้ำสร้าง น้ำออกบ่อ น้ำใต้ดิน น้ำพญานาค
แห้ง
ลงตะกระไดดีกว่า
ไปเบิ่งใกล้ๆ นั่น คือแบบ ถ้าแม่นว่า
วันนี้สาววันเลี้ยงปีใหม่นะจ๊ะทุกคน
เมนูสิ้นเดือน
เมนูสิ้นเดือน
อ้ายบ่ใส่อีกบ่ทานของเราบัดนี้พอเอา
น้ำปุ๋ยบ่ทันลงบ่
บ่นะ
มันสิมีปุ๋ยมันแต่ซื้อ
กะเงือดอยู่ มันตื้นๆ หนึ่งมันก็ออกบ่ สมมุติว่าจกเฮ็ดหนองนี่ จกเลิกลงกว่านี้นะ บ่ต้องมาน้ำยังออกบ่เบิดปีโลดนี่นะ
อุ้ย สั่งได้โคตรเหนียวนี่
บ่ได้พอฮอด 2 เมตรบ่นี่นะ
จังว่า
เบิ่งนี่นะ มันบ่ได้เลิก เออ
เมตรครึ่งบ่นี่นะ เฮาน่ะบ่ฮู้ว่า เออ เมตร 2 เมตร แต่มันสั่นไป
ประมาณ
2 เมตรกันนี่
เมตร 50 นะเฮานี่
ไปนี่เมตร 60
หน้าแต่หน้าดินลงไปนะ บ่อยากพอฮอด 2 เมตร
เด้ ไปในตู้ตัวนั้นเป็นตาแซ่บ อันนี้นกงออยู่นะ
<laughs> มันโพดเลยนะ อยากกินฮอดควาย
อ้ายใส่ลามมาโหลด
เออ ยาดมบ่ชี้บ่ผู้เฮียมื้อนั้น
เชื่อ
นี่แบบนี้นะ
สีฮาวได้ของเองนะ
บ่ สีเหลือง
สีฮาวของเองนะ
แปลมา
สีเหลืองมีแม่น
เห็นในเดินปกคูณนะ
ของเองอยู่เหินพุ่น ไม่ถือไป ฮะ อันแรกบ่แม่นบ่นี่ คือว่านะ แม่น มันมีสีขาว ห้องเฮาน่ะสีขาว
ได้แต่เป็นลบตายแล้ว
เพราะว่ามันมีสาร เออ เขาบ่ให้ดมแฮงเว้ย บ่ให้ดมหลาย
ดมแล้วมันติดเหรอ
แซ่บแซ่บแซ่บ
มีแต่ซุมเข้ายา
แซ่บ
อ้ายเอากระถางมามาตั้ง
สาลี่ก็จะบ่ได้กินดอกว่ามันโป่งกินอยู่มันตายมันเลยยอมมันนะ
ยามกลางคืนนะเจ้าไปอันนั้น
เอฟซีว่าเอายาแบบเฉพาะฆ่าหนอนโดยเฉพาะนะ ยามมื้อแลงแล้วไปฉีด
มันแห้ว
ไปฉีดหนอนน่ะนะ
ฉีดอยู่ แต่ว่าเฮาหั่น เฮาต้องไปเยี่ยงออกนำ
เออ ยามกลางคืนมันถึงออกมากินเนาะ
ยาบางชนิดอะ คืออันปีก่อนลุงไข่เรามาใส่ตายทั้งหมดข้าวโพด
เออ
บ่ได้ว่าตายแต่บ้อง
ยาทวี
ใส่หลายแล้วมันออกโรค
ยาทวี 35 นั่น มันคือว่าทวี 35 ดอก
เดี๋ยว
อันนี้คือบอกไป
มาพี่น้องมาแซ่บๆนำกัน
10 คนกับเสียงเดียวกันเบิด เจ้าคนเสียงเดียวกันหมด
เดี๋ยวฉันดีแล้ว น้ำนี่นี่มาใส่
ดีให้ตายยัง
จอโทรก่อนเลย
ตกมาปีใหม่เพราะว่าแต่ละคนเนาะ
หมู่ข้อหมู่วาน
เปลี่ยนไป
อยู่ผู้เดียว
เจ็บไข้ได้ป่วย
ข้อยว่าซุมเจ้าสิบ่มาเนาะ เขาแชทหาบ่โดนๆ ข้อยก็เลยแล่นมาซื้อในนี่
คิดว่าสิบ่มาแหละ
โทรศัพท์ข้อยก็กิน แล้วก็อ่านข้อยก็นอนกระจูดอยู่
โอ้
ตาย
แล้วหมู่แชทไปกับบ่โต้
หมู่บ่ได้เบิ่งโทรศัพท์ หมู่ก็ขึ้นมากินยาบัดนี้
ในหนองมีน้ำห้วย
ควาดกินที่หน่อยละข่าว
พี่น้อง น่ากินบ่ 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 เหลือง เหลืองเต็มเลยพี่น้อง หอมหอม
ข่อยบ่ได้ใส่เงิน
ปีหนึ่งก็ไปวัดจักเทื่อ
โอ้ย ข่อยรู้สึกว่าข่อยไปวัดตั้งแต่แม่ข่อยตาย บ่ได้ไปเลย ตอนนี้ข่อยบ่จักปี แต่ว่าข่อยก็ไปอยู่บางบ้านนะ ข่อยก็ไปวัด ข่อยก็ไปอยู่บ้านผู้ชื่อนี่เนาะ ปีเป็นจอง
แล้วมันเป็นอะไร มันไปแล้วมันออกอ่อนบ่
ก็เย็นอยู่ไปนะกะเขาแน่มันยังมีเจ้าแข้งเจ้าขาเต้นอยู่แล้วเขาก็เบิ่งเอ้ยเนาะ มันก็เต้นไป
สีงามๆ พี่น้อง น่ากิน ใกล้สิได้กินแล้วพี่น้อง ใกล้สิได้กินแล้ว พี่มาขายไก่พี่แนวสิได้กินนั่น
บ่ได้ฮอด 400,000 ข่อยก็ได้เข้าอยู่วัดนั่น ข่อยเข้าวัดมื้อคืนนี่ข่อยก็บ่ได้ใส่ฮอด 400,000
คือบ่มาขายเป็ดขายไก่บ่ซุมื้อนี่น่ะ
โอ้ย เขาลงไปรอบ
สาวเขมรขายปิ้งเป็ดปิ้งไก่นี่
มันบ่ได้
หมูบ่
เมียข่อยมันบ่ได้ฮู้หน้าที่ดอก
พระเจ้าของหับอันภารกิจ
โอ้
โอ้ย อย่ามาใส่ร้ายเมียเลย
ตุ้ย
เป็นปีแล้วนี่เมียต้องถึงเสมอไอ้
โอ้ มันแห้งแล้วไฟนะบัดนี้นะ
นี่แหละมันสิได้กินไว โอ้
เจ้าน่ะมาเฝ้าพี่เจ้าน่ะคนดังนั่น
หอมเด้ หอมเด้ จักหน่อยก่อน สิได้แล้ว สิได้แล้วนี่ สิสุกแล้วทางนี้ ทางกลางนี่ สุกแล้ววะ
มันแหม
สุกแล้วพี่น้อง ไหม้ไปบ่ กำลังกินเลยเนาะ ส่ำนี้เนาะ
ส่ำนี้นะ
ส่ำนี้กำลังกินเลย
แม่นไผคันบ่แถวนั้นแหละ
ถ่านอยู่ในตัวท่านน่ะได้ตั้งยางอยู่
ต้องคนปลอมเนาะ
โกหกหลอกลวงประชาชน
ฟังเลยเนาะ ซื้อโทรศัพท์มาตั้ง 4-5 หมื่น
ต่ำเนาะ บ่าวน้ำ
ดาด้า
เออ คือกันเป๊ะเลย มักละผมก็ใส่สเกิร์ตยีนน่ะเนาะ
ขายกิฟต์ช็อป
เรามักใส่ยีนยีนนั่น
อย่ามาเว้า โทรศัพท์นำนะ ซื้อมานะ ตายก่อนนะ เอาแต่หนหน้าก่อนนะ หูกระเยื่ออยู่
นี่ของโทรศัพท์กับของดีอีกเลย
น่ากินแฮง
เอาเนาะเขามาเราสิอันสุก เป็นยังไฟมันแห้งบ่
อยากแห้งอยู่ แต่ว่า
จักหน่อยมันยังบ่สุก ซิมดูบ่าวน้ำ
ซิมดูเค็มบ่เจ้า
ซิมดูว่ามัน
ตุ้ยฮอด 100 แล้ว ไปรอนมึงเลย
เก่งเด้เนี่ย หากะเปิดเนาะ
เออ
บ่กี่มื้อเองได
บ่ หากะได้ฮอดทิตย์แล้วบ่นี่
บ่ บ่ฮอด
ยังบ่ฮอดทิตย์ซ้ำ
มันเปิดวันที่ 23
บ่แม่น เพิ่นได้ซุปเปอร์แตงนำเด้ เท่าใด
ซุปเปอร์แตงก็
ซุปเปอร์แตงร้อย โอ้ย เพิ่นได้ตั้งเท่าใดเทื่อผู้ สุกแล้ววะ สุกแล้วเนาะ บ่าวน้ำเอามา เอาออกเลยนะ สวัสดี
มา มา ไอ้
โอ๊ย
ไม่ละ
มาจับ
เอามา
มา มา
บ่าวน้ำ
มา
โอ้ย
เป็นอีหยัง
บ่ คนเอานี่มันโซ่ย้อนต้นด้วย โซ่ย้อนหยังเอ้ย มือตีนี่นะบ่ ต้นแล้วก็ดูเขาดูเขา
มันโซ่ย้อน
จักหน่อยสิไปกินน้ำศักดิ์สิทธิ์วันก่อนน่ะ มันมีแฮง
กำลัง
พอดีสวรรค์
กำลังพอดีกิน
ตัวนี้ได้เลยนะ
อันนี้ได้ยัง ยังเนาะ
พอดีนัวๆ
อีกหน่อยหนึ่ง
มา
แม่นบ้านเฮาเดี๋ยวก็มาตักแซว
พอดีบ่ มา เฮาใส่ให้เจ้า อันนี้มันสินัวอยู่บ่วะ
ฮะ
บ่วงบ่ได้ถูก
เจ้าปลาแดกอิหยังแต่ว่าเจ้าใส่นะ
สีมันงามนั่นละ
เขาใส่รสดี
ย้อนยุคเนาะ
รสดี แป้งนัว น้ำตาลกับน้ำมันหอย
โอ้ย บ่ได้มาลงไปแล้วเหรอบ่
ไม่ได้ใส่
เบิ่งหาสิซิมว่ารสมันจะเป็นยังไง
ไปหาซื้อคุใหม่แบบสมัยโบราณน่ะนะ
แล้วก็หาบบ่ แซ่บได้บ่เค็ม
นั่นนะ
กำลังนัวเลย
โอเคจ้ะ นี่อันนี้นะปิ้งนะ
กินกันเลย ทำอะไร
กินบ่เจ๊ กินก็บ่อยากลงกลางเลย
เอา
เบิดด้วยกระติกอะ
อร่อย
ชาวบ้านเจ้าคือมักแซ่บค่ะ
พอดีเลย
พอดีเลย
มาติดข้าวนะกว่า
บ่เบิดดอกนี่เขากินบ่ปั้น
บ่นะ คู่มื้อนี้ข้อยบ่ได้กินข้าว
ข้อยกินข้าวบ่แซ่บแล้วข้อยกินอันนี้เหรอ
ชอบกินข้อยกะ นี่ไว้ใช้อันซ้ำเอายึงเลยเด้อ
หวาน
เติงไว้เด้อ
เบี้ยไม้นะ ล้างปีใหม่อีกแล้ว พระเจ้าสิหยุดเป็นแล้ว
นัวลึกเหรอ
บ่ได้นัวเข้มไหน
นัวพอดี
นัวพอดี
เฮ็ดแต่ก็มันแต่จอกจาง
ถ้าเป็นเสี่ยวมาเล่ามักอันนัวลึก บ่ได้กินไก่แต่น้ำ ฝีมือเจ้าเฮิงเลยเนาะ
เอามาเด้อ หลังปีใหม่เลยนัดมาโลดจ้ะ
เฮาสิว่าไก่เฮามาอยู่
เฮาอยู่เฮือนนะ เฮาบ่ได้ไปไสนะ เฮาว่างตลอด แต่คันไปข้างนอกเฮาบ่ว่าง <laughs> เฮาไปบ่ได้
ถ้าอยู่เฮือนคือว่างตลอด
จ้ะ มาได้เลยจ้ะ มีแต่ จ้ะ เจ้าว่างแล้วก็มาเลย
จ้ะ ยังกระโพด
เออ ว่าแล้วก็ยังยากเลยสุด อย่างที่เล็กมาเก่งไปตรงนี้ ไปในเฮือนก็ยัง
แกงไข่หนังเนาะ
น้ำหมักแกงใส่หนัง
โอ้ย เอาลงให้แน่ ใส่อันหูผักหลายๆ เนาะ
เฮาต้อง
แม่นเฮากับ คันเว่าแล้ว
แซ่บๆ
คัก ข่อยน่ะมักอย่างหนึ่งนี่แหละ อันคือไปอันเอากระสอบไปแก้
บ่ได้บ่ได้
บ่ได้บ่ได้
มันขี้โม้เก่งกันละ
ซ้ำกบมันแหละ
อุ้ย
ใช่ นี่มันใหม่แล้ว
ไฟแห้ง
มันอยู่ในนี้ละ
พาบ่พากันนอน
คนสวน ไปนั่งอิง ไปนั่งอิงรักขวดอาหารลับ
โอ้ย แต่ค่อยพูดแล้วค่อยหลับจนว่า
อ่ะ ย่อปลาเข้ามา ข่อยยังบ่ทันได้ห้อย เพิ่นกินออกไปหลับ
ไฟมันก็มีแต่ตรงกลางเนาะ พอเนาะ ตัวแดงมันบ่สุกจะเอามาลนใหม่
มาพี่น้องมา สุกเบิดละ
ปิ้งแบบนี้มันน่ากินกว่ากันเด้นะ
น่ากินแฮง
อุ้ย ใหม่ละบ่จัก มีแต่ว่าน่ากิน น่ากิน
นั่นแหละ มันเอาแบบแห้งๆ หน่อยนึงก็แบบ
บ่ซ้ำนี่ก็พอดีแล้ว
แฟนๆ ตั้งแต่ไก่ไปแล้ว
สีสันน่ากินมาก และเพิ่นเอากระดูกออกนำได้นั่นน่ะ
เจ้าปาดบ่สวรรค์
ค่อยผ่า
เจ้าแม่นบ่ เจ้าผ่าเอง
แม่น
คิดว่ามันมาแต่นำเขา
โอ้ย คันอยากย่าไปได้กะคิดแต่กลับไปแล้ว
เอากระซ้ำขึ้นมาเลย ปิ้งเบิดจังกินหรอก
บ่ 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 บ่
บ่ เฮา
เบิดตัวนั้นเฮาจังมา
เฮา
พอแล้ว เบิดตัวนี้จังเอาไปกิน
เฮาเอาตัวนี้ออกเบิดแล้วเฮาก็เอาตัวนี้ค้างขึ้นมา เฮาก็เอาตัวนั้นไปกิน
เนาะ อันนี้ก็ค้างไว้ข้างๆ โอเค โอเค
ก็จะไปกิน บัดทีนี้เราก็จะเอาไปกินพี่น้อง
คันเฮาเอามาเฮ็ด
บ่ ปีใหม่นี่เขาสิขึ้นใส่ปีใหม่ หลังปีใหม่ไปแล้วมันก็สิลงอยู่
โลเท่าใด เอ้ย ถุงเท่าใดเจ้าซื้อนี่
80 บาท
โล
80 บาท ก็ส่ำกันกับอยู่บ้านคึมนั่นแหละ ฮ้านเจ๊นางก็ 80 คือกัน
เฮ้ย มันสิมายากเอาลูกบ่ เชิญทีแรกแบบว่าแม่มาลูกจากตรงเฮือนอีกแล้ว
ลูกเจ้าไปไสล่ะ กระสอบเงินกระสอบทองนะ
มันไปหากินหญ้า ได้ปล่อยแม่
มันลูกเชื่องมันมาออกให้แม่เอาอยู่ไวๆ อยู่เฮ้ย บ่ได้เป็นตาเด้อ
สุกแล้วนะ สองอันนะ
บ่ไหม้ดอกเพิ่น
เชิญ เชิญ แขกผู้มีเกิบ พายติบเข่ามา เอาติบเข่าไป มากินพี่น้อง ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมา มากิน มากิน แซ่บ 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 แซ่บปานหยังพี่น้อง ปิ้งตีนไก่กับปีกไก่เนาะพี่น้องเนาะ ไปพี่น้องไป อำลาพาจากแล้วพี่น้อง ติดตามคลิปหน้าแล้วกันเด้อ สวัสดีครับผม
โอ้ย ตีนมันคือเปแบบนี้ ไก่คือตีนเป
สวัสดีปีใหม่เด้อ
มาแล้ว ขอให้เจ้าได้เนื้อแก้วประเสริฐมงคลในสากลคนลือชื่อเสียงดังเปรียงคนทั้งเมืองเที่ยวใดมีหลายเหลือเพิ่นเงินให้มีร้อยล้านบาทให้มีร้อยแสนแสนกันแม่กระได ขอให้เป็นผู้มั่งคั่งเยาอังเนาโน โมทนาทานมานำกระเทย ให้เจ้าคืนเมือโค้งเลยจ้ะค่ะ
สาธุ ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคนเด้อ สุขภาพแข็งแรงเนาะพี่น้องเนาะ ถูกหวยรวยเบอร์กันทุกคนเนาะ เดินทางก็ขอให้ปลอดภัยกันทุกทุกท่านเนาะพี่น้องเนาะ ไปละพี่น้อง สวัสดีครับผม
เลิศ